สั่งน้ำพริกปลาสลิดนางงามมาลองชิมนะคะ แพ็คมาอย่างดีนะคะทุกคนค่ะ แกะฝาออกมานะคะ เนื้อน้ำพริกคือข้างในคืออัดแน่นดีมากนะคะ เดี๋ยวจะสโลว์ให้ดูนะคะ ว่าเนื้อปลาที่เขาใช้ผัดกับน้ำพริกนี่คือดีจริงๆนะคะ สิ่งที่ตกใจก็คืออะไรรู้ไหม นี่ เนื้อปลาสลิดใหญ่เวอร์ เข้าโหมดการชิมนะคะ เริ่มเลย ดิฉันในฐานะมิสแกรนด์น้ำพริกปลาสลิดนางงาม อ้าว เขาตั้งให้ฉันไหม ไม่ ฉันตั้งเองนะคะ อ่ะ เริ่มชิมเลยนะคะ อ๋อ ที่ดิฉันสั่งมาเป็นแบบเผ็ดน้อยนะคะทุกคน อ่ะ ไหนขอลองชิมให้เปล่าๆหน่อยสิ เพราะว่าเมื่อกี้กินกับข้าวแล้วก็อร่อยดี แต่อยากชิมน้ำพริกอะเฉยๆอะเป็นยังไง อร่อยนะคะ รสชาติคือไม่ได้เค็มนะคะ กลมกล่อมดี นี่ว่ากินเป็นขนมได้เลยเนี่ย เอาดีๆ อะไรขนาดนั้นนะ เออ ก็เดี๋ยวจะหาว่าอวย นี่พูดเรื่องจริง อยากให้ลองชิมนะคะทุกคน คือสั่งเผ็ดน้อยสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดแบบดิฉันเนี่ย พอดีมาก